ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพิชจาก iPitch Channel นะครับ Channel นี้นะครับก็เป็น Channel ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับเอ้ยครับไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็คือผมเนี่ยไปได้ตัวนี้มานี่นี่นี่ ซึ่งมันก็คือ RTX 3060 นะครับตัวนี้เนี่ยที่เขาบอกว่ามีชิปหรือว่ามีซอฟต์แวร์มี BIOS ที่กันการขุดไว้นะครับผมก็อยากจะรู้ว่ามันตกลงมันกันได้จริงๆหรือเปล่านะก็เลยไปหามานะ ตัวนี้เป็น ASUS Strix นะครับใบหนึ่งก็บาดเจ็บเยอะอยู่นะ สามหมื่น กว่าๆนะคลิปนี้ครับยังไงก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมก็จะเอามาเป็นทุนสนับสนุนค่าการ์ดอันนี้นะครับโอเคเนาะงั้นก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ก็มาที่หน้าจอนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเอาตัวการ์ดนะครับใส่เข้าไปในเครื่องนะครับแล้วก็รันเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับเปิดเครื่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็ยังไม่มี driver นะครับเพื่อนๆก็ต้องไปหา driver มานะครับ มาลงกันเนาะอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว ขั้นตอนนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็วนะ มาเข้าไปเว็บ NVIDIA กันเลยนะครับ นี่กรอกรุ่นเลยนะครับเป็น RTX สามสิบ เอ่อ สามสิบ Series นะครับ เลือกเป็นรุ่น สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ Windows สิบ โอเค กด search ไปเลยนะครับ อันนี้โอเคอันนี้แหละนะก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับตัวนี้เป็น driver ที่เพิ่งออกมานะครับออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เองนะครับ วันนี้นี่วันที่หนึ่งแล้วนะหนึ่งมีนาแล้ว driver นี้ใหญ่มากเลยนะหกร้อย หกร้อยเมกนะครับ ก็โหลดไปอย่างรวดเร็วนะครับเสร็จแล้วโอเค run กันเลย คือก็ขอเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับวันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามหาวิธีขุดแล้วกันเนาะอันนี้คือผมก็อัดกันสดๆนะครับได้การ์ดมาเมื่อวานนี้นะครับก็เอามาอัดกันเลยนะคือเท่าที่หาข้อมูลมาได้นะครับเขาบอกว่ามันจะลดการขุดนะแรงขุดอีเทอร์ที่ที่ในที่ในคลิปนะที่ผมไปหาดูมาเนี่ยมันก็มี ขึ้นไปที่ห้าสิบแล้วมันก็ค่อยๆร่วงลงมาเหลือยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะลอง test ดูนะว่าเออมันมีช่องทางอะไรที่สามารถทำให้ขุดได้เยอะหรือเปล่าเออประมาณนี้แหละกลับมาที่เรื่องตลาดคริปโตดีกว่าเนาะช่วงระหว่างรอ driver ลงเนี่ยคือตลาดช่วงนี้ก็ดูย่ำแย่เนาะไม่รู้ว่ามันจะเป็นขาลงแบบขาลงครั้งใหญ่หรือเปล่านะครับเท่าที่ผมอ่านกราฟดูเนี่ยมันก็จะเป็น time frame day เนี่ยมันก็กำลังย่อตัวอยู่นะครับซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ใกล้ๆที่จะช้อนขึ้นมาได้แล้วเนาะตัวเหรียญอาจจะมีการพุ่งในไม่ช้านี้นะในความรู้สึกผมนะแต่ว่าพุ่งไปได้ขนาดไหนเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับอาจจะไม่ได้ทำ new high หรือทำ new high เนี่ยเราก็ต้องดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าช่วงจังหวะนี้อาจจะเริ่มมีการกลับตัวแล้วนะครับก็ในระยะสั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะ มีการดีดเล็กๆ หรืออาจจะอาจจะดีดใหญ่ๆเอออะไรประมาณนี้แหละนะ คือผมเองก็ไม่ได้เป็นสายเทรดเต็มตัวนะครับ มันก็อาจจะข้อมูลไม่ค่อยแน่นนะ กลัวบอกผิด <laughs> ถ้าเกิดว่าผมเทพๆแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย predict rate นะก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ ลง driver เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คกันในตัว Device Manager นะครับ ตัวนี้เนาะ มันก็ขึ้นเป็น RTX 3060 ไปแล้วนะครับ ก็เราก็ลองมาขุดกันเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ เข้า เอ็ม เอส ไอ ก่อน เอ เอ็ม เอส ไอ อยู่นี่ เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับ โอเค อันนี้ก็เห็นเป็น สามศูนย์หกศูนย์ แล้วนะครับ ลองขุดเลย mining นะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าสงสัยวิธีการขุดนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ หรือจะเข้าไปดูคลิปได้เลยนะครับ ขุดตรงเนี่ยก็ถ้าใช้ Phoenix Miner นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมสอนของ Phoenix Miner ไปนะ ก็เป็น อี พี ที่ห้านะครับ ไปลองไล่ดูในตัว playlist หรือว่าในตัว YouTube ช่องผมได้เลยนะครับ ก็ลองขุดกันเลยนะ อันนี้นะยังไม่ได้จูนอะไรนะครับผม ก็ใช้ T-Rex Miner นะครับ เอ๊ะ หรือว่า Phoenix อ๋อ ใช้ Phoenix Miner นะครับ อันนี้นะ จริงๆก็อยากจะรู้นะว่าเขาล็อกไว้ขนาดไหนนะ เนี่ย มันเริ่มต้นนะ เริ่มขุดละ วิ่งไป สี่สิบ เนาะ hash rate เริ่มร่วง <laughs> เฮ้ย ร่วงจริงว่ะ กินไฟประมาณนี้เนาะ ดูสิ ได้อะไร hash rate ก็ร่วงมาอยู่ที่ ยี่สิบหก นะ ร่วงต่อไปเรื่อยๆนะ ลองมาทำการจูนหน่อย โอ้โห เหลือ ยี่สิบสี่ แล้ว ก็เป็นไปตามที่เขาทำกันจริงๆเนาะ เออ ในคลิปที่เขาหาหากันมาเนี่ย เฮ้ย มันเป็นเรื่องจริงว่ะ ไม่รู้จะแหกคุกไหวหรือเปล่านะ รอบนี้นะ เฮ้ย มันร่วงลงเรื่อยๆเลยเว้ย แสดงว่าผมว่านะ ถ้า overclock แล้วเนี่ย อาจจะวิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ยนะ นี้เดี๋ยวแอบดูก่อนนะว่าเป็นแรมอะไรนะครับ ก็เข้า จี พี ยู แซด นะครับ จี พี ยู Z นะ โอเค รันขึ้นมานะครับ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่แล้วมั้ง มันบอกว่าไม่รู้จักชิปตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าตัวแรมนะครับ ก็เป็นแรม Samsung นะครับ ก็สามารถลากกันได้นะ อันนี้นะ มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ แล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอลากไปสุดแกนเลยแล้วกันนะ Samsung เนี่ยน่าจะทนไหว โอเค เนี่ยนะ hash rate ก็จะพุ่งไป ยี่สิบห้า นะครับ อัตรากินไฟนี่ยังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อยู่นะครับ power limit อ้าว อ้าว ออกอาการแล้วครับ แอดแอด ค้างนะครับ เนี่ยนะครับ อาการที่ผมว่านะ อันนี้นะ ที่บอกออกอาการเนี่ย ก็คือหน้าต่างมันดำไปหมดเลยนะ อาจจะเป็นเพราะผมลากเยอะเกินไปนะครับ หน้าต่างก็จะดำๆอย่างนี้นะครับ โอคอกใหม่นะครับ พันสองพอ อ่า power limit ดันไปที่หกสิบเลยนะหกสิบเก้าอ่ะโอเคนะครับแล้วเราก็มาเริ่มขุด เมื่อกี้เป็น Phoenix นะครับ เดี๋ยวมาลองเป็นฝั่ง T-Rex Miner กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะ T-Rex Miner มาละก็ detect นะครับว่าเป็น จี ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ไปเลยเนาะ setting ของผมเนี่ยก็คือเพิ่มเมมนะครับเป็น พันสองร้อย นะครับ นอกนั้นยังไม่ได้ overclock อะไรเยอะนะครับ แล้วก็ลดไฟลงนะครับ โอเค ก็แรงขุดนะครับออกมาแล้วอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คิดว่านะครับ ไม่สามารถแหกคุกได้สำเร็จนะครับ <laughs> อัตรากินไฟนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คือเดี๋ยวผมจะลองลดลงสุดๆนะครับ ลดเหลือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่านะครับก็ถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะขุดจริงๆเนี่ยก็วิ่ง ยี่สิบห้า เนี่ยไปใช้การ์ดรุ่นอื่นน่าจะดีกว่านะ เพราะว่ากินไฟสักขนาดนี้เนี่ยก็ไม่คุ้มกันนะ เดี๋ยวรอดูมันเด้งขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ว่ามีผลอะไรกับ hash rate ด้วยหรือเปล่านะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือกินไฟประมาณ ร้อย วัตต์นะครับ hash rate ก็จะวิ่งอยู่ใกล้ๆ ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบห้า เนาะ ก็คือขุดได้วันละ ห้าสิบ บาทนะครับ ค่าไฟเนี่ยตกประมาณวันละ สิบ บาทเนาะ ก็ถ้าคิดว่าช่วงนี้นะเหรียญมันตกนะ ก็ได้ ห้าสิบ บาทเนี่ย ถือว่าไม่คุ้มนะกันนะ ในมุมมองผมนะครับ ถ้าแรงขุดประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปใช้เป็นรุ่น หนึ่งหกหกศูนย์ Super ก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาการ์ดมันก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็อัตรากินไฟเนี่ยก็น้อยกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวลองเปลี่ยนอัลกอริทึมนะครับ ลองขุดเหรียญ RVN กันดู RVN นี่ผมไม่มีข้อมูลเลยครับ เดี๋ยวขอแอบไปดูข้อมูลก่อนนะ ใน What to Mine นะครับ ว่าตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะ มันวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะ อันนี้นะ เอาอันนี้เป็นคู่เทียบแล้วกันนะครับ อัลกอริทึมจะเป็นคาวพาวนะครับ อ๋อ กินไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ วิ่งอยู่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้ก็ overclock core เพิ่มนะครับ เพิ่มไปสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กด apply อ๋อ เดี๋ยว power นะครับ ผมเพิ่มแล้วกันเนาะ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กด apply ไปเลย อ่ะ แล้วมาดูกันนะ ก็โอเคนะครับ อันนี้เริ่มเริ่มแล้วเนาะ ผมเพิ่งกด overclock ไปใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเลื่อนหน้าจอมาวางไว้ด้วยกันเลยนะ เมื่อกี้ดูไว้ที่ ยี่สิบ เนี่ยนะ อันนี้นะ ยี่สิบเจ็ด เนาะ กินไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า อันนี้นี่วิ่งอยู่ สิบเก้า นะ ก็เกือบ ยี่สิบ เนาะ เหมือนจะขึ้นมาอีกนะ เออ วิ่งอยู่ อ่ะ ตีว่า ยี่สิบ นะครับ กินไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮ้ย มันขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ย อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว ผมลองกดคำนวณดูนะครับ ว่าอัลกอริทึมอันไหนเด็ดนะครับ ของ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ คิดว่ามี Ether กับ Conflux นะครับ ที่ดูแล้วแบบ ดูมีอนาคตนะครับ เดี๋ยวจะลองขุด Conflux กันดูนะ เหรียญนกนะ KawPow นี่มันก็ได้อยู่นะ โอเค hash rate นะครับ ก็จะวิ่งอยู่ใกล้ๆ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ช่วงนี้นะครับ โอเค ปิด โอ บี เอส เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูว่า hash rate มัน วิ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะ ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ไฟเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลาก power นะ โอ้ power นี้มัน overclock ได้ ใส่ไฟได้เยอะเลยนะครับ เอาเป็นร้อยหนึ่งพอก่อนนะ ผมว่านะ มันก็วิ่งใกล้เคียงนะครับ ไอตัว RVN นี่ก็มีความแรงของมันอยู่นะ เนี่ยนะ ผมลากไฟเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ไปวิ่งไฟเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วัตต์นะครับ มันก็ hash rate มันก็เริ่มขึ้นแล้วนะ ก็คิดว่านะ ถ้าเป็นแนวนี้นะ อันนี้เป็นอัลกอริทึมที่สองแล้วกันเนาะ ก็คือ KawPow นะครับ ที่เป็นอัลกอริทึมของตัว RVN เนาะ เราก็ลองขุดกันแล้วเนี่ย มันก็เหมือนจะ แรงอยู่เหมือนกันเนาะ เออ เขาอาจจะล็อกมาแค่ Ethereum หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เพิ่ม overclock เข้าไปอีกนะครับ อัดไฟเข้าไปหน่อยนะ เอาให้มันสูสีกับตัวที่อยู่ในเว็บนิดนึงนะ อ่า มันจะระเบิดไหมเนี่ย ผมอัดไฟไป หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค ก็คิดว่านะครับ น่าจะอยู่ที่ใกล้ๆ ยี่สิบสี่ นะครับ กินไฟนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ นี้ผม ใส่ไปสุดๆนะ มันก็คงได้ไม่เยอะกว่านี้มากแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองคำนวณรายได้ดูดีกว่านะว่า ไหวหรือไม่ไหวนะ อันนี้นะครับผมก็ใช้ What to Mine นะครับ ในการคำนวณนะครับ ก็คือไป modify ค่าเหรียญต่างๆนะครับ ก็คือตัว อี ที เอช นะครับ ที่ผม มอดไปเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า นะ วิ่ง ยี่สิบห้า แล้วก็ตัวแรง เอ่อ ตัวไฟเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ส่วน KawPow นะครับ ก็วิ่ง ยี่สิบสี่ นะครับ ใช้ไฟไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ ทีนี้เราก็กด calculate กันเลยนะ โอเค ผมกด calculate เรียบร้อยนะครับ ก็ ไอตัวเหรียญแรกๆเนี่ยพอดียังไม่ได้แก้ค่ามันนะครับ มันอาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ทีเนี้ยเหรียญ RVN ที่เราว่ากันเนาะ คือเหรียญ Ether นะ ร่วงตกลงไปข้างล่างเลยเนาะ เนี่ยนะ ได้รายได้อยู่ หนึ่งจุดสามสี่ ดอลลาร์นะ หลังหักค่าไฟนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ บาทแล้วกันเนาะ ส่วน RVN นะครับ เดี๋ยวนะ RVN นี่อันบนนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะ หนึ่งจุดหก นะ ก็ใกล้เคียงกันนะ ตกประมาณ สี่สิบเก้า บาทอ่ะ เต็มที่ก็ ห้าสิบ บาทแล้วกันอ่ะเนี่ยนะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเอามาคำนวณนะครับ ตัวการ์ดนี่ ผมซื้อมา สามหมื่นหกพัน เนี่ย <laughs> โคตรแพงเลย แล้วก็มาหาร ห้าสิบ เนาะ เอาแบบหลังหักค่าไฟเนาะ คืนทุนเนี่ยอยู่ที่ สอง ปีนู่นเลยนะ อ่ะคำนวณให้เลย หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ ถ้าใครหาการ์ดได้ดีกว่านี้นะ ราคาดีกว่านี้ก็อาจจะคืนทุนเร็วหน่อยนะ ตัวนี้ก็คิดว่าไม่น่าคุ้มนะ แต่เดี๋ยว ผมจะมาลองขุด Conflux ดูนะ ว่าเฮ้ยมันได้แรงขนาดไหนนะ เข้ามา เอ็ม เอ็กซ์ ซี นะครับ ก็คือมาหาเหรียญ Conflux ก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าราคาเหรียญเท่าไหร่เนาะ อันนี้นะ CFX นะครับ เฮ้ยราคาเหรียญดูแบบโอเคอะ ชาวบ้านเขาล่วงลงหมดเนาะ Conflux นี่ดูแบบยืนหนึ่งเนาะ เหรียญหนึ่งก็ตกประมาณสักครึ่งดอลนะ ก็ประมาณ สิบห้า บาทนะครับ ก็ไม่เลวเลยนะครับ อันนี้นะ ไม่ได้อัดหน้าจอไปด้วยแย่เลยนะครับ เอาเป็นว่านะ เดี๋ยวมาลองขุด Conflux กันดีกว่า ก็เข้ามาใน T-Rex นะครับ ทีนี้วันก่อนเนี่ยผม ได้ลองทำ Conflux แล้วนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยนะ มันวิ่งอยู่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ กินไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็ใกล้เคียงกันเนาะ ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆ ก็ผมว่านะ สรุปเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เนี่ย มันน่าจะ ล็อกแค่ตัว e t a s นะครับ อ่า ไม่เป็นไร เรามีเหรียญเยอะนะ เราก็ลองเอามาขุดเหรียญอื่นกันดูก็ได้นะ โอเคนะครับ ก็มาเช็คเรื่องของการขุดกันดูนะครับ ผมว่านะครับ อันนี้นะ เอามาขุด Conflux เนี่ยก็น่าจะคุ้มอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือนี่นะ มันวิ่งอยู่ สี่สิบเอ็ด นะ ใกล้เคียงนะ ประมาณ สี่สิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้ไฟไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าวัตต์นะครับ ทีนี้นะ ก็ผมเนี่ยได้ทำการ edit ตัวชุดคำสั่งนะ ก็คือมาขุด Woolly Pulley นะครับ ทีนี้เราก็มาดูในฝั่งเว็บ Woolly Pulley นะครับ ก็คือเว็บนี้นะ มันก็จะมีเหรียญหลายๆเหรียญนะครับ ให้ขุดเลยนะครับ มาดูเหรียญอันนี้เนาะ Conflux นะครับ Conflux นี่ตอนนี้ออนไลน์ของพูลนี้นะครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม คนนะครับ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็อ่ะมากด calculate กันนะครับ hash rate ของเรานะ อยู่ที่ผมใส่ให้เป็น สี่สิบเอ็ด เลยอ่ะ เจ็ดจุดห้า เลยอ่ะ ค่าไฟนะครับ เอาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วัตต์นะครับ ค่าไฟนี่ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับ ค่าฟรีนี่ใส่ไปสัก สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ เขาคิดคำนวณมาให้เลยว่า profit ที่ได้ สองจุดสามเจ็ดห้า นะครับ คร่าวๆก็ได้ประมาณละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ โอเค การ์ดผมซื้อมา อ่ะ ตีคร่าวๆว่า สามหมื่นห้าพัน หารด้วย เจ็ดสิบ บาท โอ้โห อัตราคืนทุนนะอยู่ที่ห้าร้อยวันนะครับ หารด้วยสามร้อยหกสิบห้านะครับ ก็อยู่ที่ปีกว่าๆนะครับ ปีกับอีกประมาณสี่เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ดีแล้วกันเนาะเออคือทุนช้าเหลือเกินนะครับ แต่เป็นว่านะถ้าเกิดมันจำเป็นนะครับ การ์ดอย่างอื่นมันแพงก็ไปก็ซื้อกันได้นะ <laughs> ทีนี้นะครับก็เข้ามา เช็คกันดูนะครับว่าแรงของเราเนี่ยมันเข้าในพูลดีไหมนะครับ Copy ตัว wallet มานะครับ อ่ะเอามาใส่ตรงนี้นะ ใส่ปุ๊บแล้วก็กด search ดูเลยนะแรงขุดในพูลนะได้อยู่ประมาณสามสิบหกอะไรประมาณนี้แหละนะ ร่วงๆนะขึ้นขึ้นร่วงๆประมาณนี้แหละ ซึ่งมันก็ต้องรอกันยาวๆนะดูกันยาวๆว่าเฮ้ยมันขุดขึ้นมาได้ขนาดไหนประมาณนี้นะครับอันนี้เขาก็คำนวณคร่าวๆให้แล้วนะว่าเงินเราที่ ได้มาเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำในการจ่ายอันนี้ก็คือห้าเหรียญครับก็วันหนึ่งจ่ายน่าจะครั้งหนึ่งประมาณนี้เนาะน่าจะใกล้เคียงประมาณนี้นะเออวันละครั้งนะอาจจะจ่ายแค่วันละครั้งก็อาจจะต้องรันยาวๆดูสักหนึ่งหนึ่งวันนะครับ ประมาณนี้เนาะก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเวลามันค่อนข้างกระชั้นนะครับแต่เท่าที่ test นะครับในฝั่ง Windows เนี่ยก็สามารถขุดกันได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าการ์ดรุ่นนี้เนี่ยขุดไม่ได้นะครับแต่ว่าการขุดเนี่ยก็อาจจะต้องไปขุดเหรียญอื่นนะที่ไม่ใช่ Ethereum นะครับซึ่งความคุ้มค่ามันก็จะน้อยหน่อยนะครับซึ่งอัตราการคืนทุนนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับในตัวการ์ดรุ่นนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราได้มาราคาไม่แพงมากนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น บาทอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะคืนทุนเร็วขึ้นหน่อยนะครับถ้า สองหมื่น บาทเนี่ยได้วันละเจ็ดสิบก็ตกประมาณปีหนึ่งนะเออใกล้เคียงประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ตีคร่าวๆว่ามันคุ้มค่าน้อยแล้วกันนะเอาเป็นว่าเหมาะกับคนที่หมดทางเลือกแล้วจริงๆนะค่อยมาซื้อแล้วกันความเห็นอันนี้นะมันก็เป็นเฉพาะตอนนี้นะครับซึ่งกรณีที่ว่าสามารถ mod ไอตัว BIOS หรือว่าแหกคุกหรือโกงอะไรเนี่ยออกมาได้นะครับซึ่งถ้าเกิดสามารถขุด Ether ได้เนี่ยก็อาจจะมีอัตราคืนทุนที่เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับโอเคถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม